ตัดให้นะครับ 149,000 ราคานี้เหลือเชื่อมากๆแล้วนะครับ ปี 09 ทำไมถึงขายถูกล่ะครับ รถมันเข้ามาเยอะมาก ล้างไม่ทันนะครับ ชุดนี้เข้ามา 20 คัน ล้างไม่ทันจริงๆ แล้วไม่มีที่เก็บด้วยนะครับ เลยเลือกรถตัดออกมาทั้งหมด 5 คันด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็มี GE คันนี้นะครับ 149,000 ของจริงนะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมดูไฟหน้าใสๆ ตัดหมอกไม้คู่หนึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ ล้อแม็ก RPS 1 ยางดันลอปกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยกันศาสตร์ครบ 4 บาน ระบบห้ามเบรกได้มาที่4ล้อด้วยนะ สเกิร์ตมารอบคันหล่อๆแบบนี้ ด้านท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลัง ปัดฝนหลัง โลโก้ Honda นะ มาที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 139,000 กิโล กระจกมองข้างปรับและไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตัวนี้ท็อปสุดก็จะมีระบบเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่คอนโซลเนียนๆ ไม่มีแตก ไม่มีชำรุด วิทยุ เป็นจอ DVD อัปเกรดเรียบร้อยเป็นของ Pioneer d c l 1 ช่อง AUX USB จัดให้เต็มระบบเกียร์ออโต้มี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะคู่หน้า สมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดแถว 2 พร้อมใช้งาน ส่วนที่ภายนอกนะครับ สีสันให้ 80%แล้วกัน เอาไว้เก็บงานเอา แต่ถ้าเอาไว้ใช้งานเองส่วนตัวไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เน้นเครื่องยนต์ไปพอ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน VIN code อยู่ครบหมดเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทระบบเบรก ABS เครื่องแห้ง4สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้า iVTEC แบตเตอรี่ GS ใหม่ๆ แบบนี้นะ ผ่อน 3,700 โคตรคุ้มนะครับ 149,000